ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง สหายลุงพล ช้างมาแล้วค่ะโอ้ยช้างสองตัว สร้างสองตัว มาแล้ว สร้างน้อยสร้างน้อย เอากล้วยให้มันกินแนวพูดนี่ มันกินบ่อันนี้ มันกินบ่ปีน่ะ มันกินบ่ มันกินบ่ปีนี่
กินอยู่แม่กินนะครับ
ไปบอกเอาพูดอยู่นะเด้อ
ขอบคุณครับแม่ก่อน อ่าเก่งมากเก่งมากถอย
ไอ้ยข่อยย่านไหม
เออ
เอ อ ชื่อว่าอะไรอะน่ารัก
ชื่อว่าน้องขุนทองครับแม่
จับได้บ่
จับได้ครับ
มันสิบ่อันนั้นคอยจะบ่
คนกินได้ปะเนี่ยแม่
ฮะ
คนกินได้ปะ
กินได้อยู่ของอาวคอยคอยขอ
โอ้ของเพื่อน
เออ จีกกินเป็นเนาะ
บายบังไว้แม่บายบังบ่
บายขอบายแน่
ครับมามามาบายเพิ่นรถนี่มาจับรถครับเอ
อ๋อ
อ
อ๋อช้าง อันนี้กี่ขวบ
ตัวนี้สามขวบครับ
โอ้น่ารัก
ชื่อใหญ่ชื่อว่าพี่คุณเงิน พี่คุณเงินคุณเงินในสิบสองขวบครับ
อืมกินบ่แซ่บมันฝาดตอนนั้น
เออ ว้ามาบักละ
หยุด หยุด
มามาไป
ตัวผู้บ่
ตัวผู้ทั้งสองเลยครับคุณแม่
เอาเอากล้วยมาให้มันกินแน่ดาว
ไป
กล้วยให้กินหน่อย อ้อยอะไรอ่ะ
อ่าไปขอบคุณครับไปแล้วเออ
อุ้ยอันนี้ก็ได้เนาะ
จะแม่นเฮาดี สอนสอนหัวปีเพิ่นเนาะ
ช้างมาช้างมา พ้นพ้นพ้นตกหึ
ครับผมฝนตกแม่ตกมาตลอดทางเลยครับ
หัวปีอันนี้เอาพูนมาขายบ่เอามาขายบ่
ตกมาตลอดทางเลยฝน
หัวปีเจ้า
อ่าถอย
แขกนี่แล้วอยากได้
ถอย
ถอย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 
มาหมดแล้วลูกมาเนี่ย
ในวันนี้ดีนะฝนตกช้างมาบ้านกกอกเนาะ
ครับผม ให้ชาวบ้านโชคๆมันๆเด้อถือเลขถือเบอร์ตะปูทุกท่านนะครับเด้อมื้อนี้
ดี อ่า สา ธุห้อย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 
อ่าสาธุสาธุ
มาสร้างเป็นแถบัดเนี่ย
อ่า
ไปไปที่ด่วนไป
น่ารักเนาะตัวนี้นะ
ครับไปเด้อแม่เด้อ
จ้าโชคดีโชคดี โชคดีเด้อค่ะเด้อ โอ้กวาดข้าวเอาเองเนาะ เอาเท้ากวาดข้าว แล้วจะไปไหนต่อ
ไปตามหมู่บ้านนี่แหละครับ
บ้านกวนบุญมายัง
บ้านไอไปแล้วครับเชือกหนึ่งครับ
อ๋อ
กวนบุญ
มากี่เชือก
มาสามเชือกครับ
เออ น่ารัก
เออ
ไปแล้วยายก็ตามตูดช้าง ตัวน้อยนั่นเป็นตาแฟงแท้คุกเข้าไปตรงนั้นอีก ไปได้อีก มาบ่เคยเห็น
มาบ่เคยเห็นสร้าง
อืมเฮาเฮาเอ้ยเต็มมากล้วยมาให้ช้างกินแน่ ช้าง
ขอขอมา
กล้วยดิบเดกล้วยดิบเอามาโยนให้เป็นวีโรดหมาเห่าอะสร้างน้อยนะ เป็นตะแพง
แน่แน่
นั่น มันเอ็ดเพิ่นน่ะนะ
กินดีๆลูก
ฮะ
ครับ
มันเอ็ดซะ
ชื่อว่าคุณทองแม่ ชอบกินยาเป็นดอกๆนะครับ
อ๋อ
อ๋อย
โอ้ รู้จักต้องฝึกเนาะ
ครับผมต้องฝึกให้เขากินหญ้ากินอะไรเลยครับคุณแม่
ต้องฝึกเขา เฮ้ยน่ารักจังนะ น่ารักแท้
เขาเกิดมาก็โตมากับคนเราก็ต้องสอนเขาเพราะเขาอยู่เป็นช้างบ้านนะครับ
อ่าเนาะใช่เออ แต่เลยตนชาติเนาะ อันนี้ทางตันเลยเด้อ
ครับแม่มากินยาล้อเพิ่นล้อเพิ่นออกมาก่อน
อืม
สิไปบ้านของนานี่ต่อ
บ้านคนบุญ
ครับ
สุดแล้วบ้านน้อยๆนึงบ้านกกอกอันนี้นะ
บ้านกกอก
บ้านน้อยๆนึงลูก
เคยมีสร้างมาบ่แม่
มาอยู่แต่โดนโดนๆจังมา
มาประจำอยู่เนาะ
มาทีหนึ่ง
อืม
เนี่ยแล้ววะ
ไปกินน้ำรถไปไหม
ก็ไปพูดเลยล่ะบ้านบ้านคนสูงบ้านคนบุญไปพูดเลย
บ้าน
ลงเขาวงเลย
โอ้บ้าน
ที่ไปเนี่ย
บ้านเขาอีกก็ควรเนี่ยนะควรควรวุ่น
กวนบุญ บ้านกวนบุญค่ะ
บ้านควรบุญ
ถ้าถ้าไปทางบ้านกวนบุญเราก็จะขึ้นเขาไปลงเตางอยเลย
โอ้
เจ้าจะไปทางไหน เจ้าจะลงเขาวงพูนแล้ว มันขึ้นเขาสูงเด้
ครับ
สร้างมันจะเมื่อยไหม
ถ้าขึ้นเขาไม่เท่าไหร่ถ้าลงมันจะเมื่อย
ก็นั่นแหละ เนาะเดี๋ยวทรมานตัวเล็กอะ
ครับ เราต้องค่อยๆพาไปเรารู้สึกว่าถ้าเขาเมื่อยปุ๊บเราก็พักเลย
กิโลดเออ อืม
ไม่พากันไปต่อ
ตัวนั่นแหล้วเป็นตะเพง
แต่วันนี้อากาศครึ้มเนาะแม่เนาะ
พอดีพอดีเดิน เนาะ
ครับ
ถ้าแดดแล้วก็มันเมื่อยไหม
เมื่อยเหมือนกันครับ
เออกินจังเลยเนาะย่าเนาะ
ไลฟ์ยูทูบป่ะแม่
ฮะ
ไลฟ์ยูทูบป่ะ
อันนี้ทำคลิปค่ะ
อ๋อ นึกว่าเดินไลฟ์
โอ้
ทำคลิปอยากให้ช่างมาบ้านช้างมาบ้านกกอกนี่คิดว่าดีนะ
ครับ
เพราะว่าผลก็ตกด้วยเนาะเอ้ากินเข้าไป
ฝนตกพืชผัก
ฝาก FC แม่
พืชผัก
และ
ไปติดตามช่องสีดอคุณเงินด้วยเด้อ
สีดอก
สีดอขุนเงินเนี่ยครับ
สีดอคุณเงิน
บ้านสามขุน
สีดอกคนขุนเงิน
คุณเงินนั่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 นป้าย
ครับผม เนี่ยบ้านสามขุนนะครับผมคุณ
ป้าย
อ๋อเจ้าก็ไปติดตามยายนะแม่
ป้าย ของ
ช่องนี้ยัง
ช่องเนี่ยครับ
ป้าจำลองสหายหลายคน
ป้าจำลองสหายหลายคน
อืม
โอเคครับผมเดี๋ยวผมกดฝากกดไลค์
ป้าจำลองเดี๋ยวไปติดตามให้ครับ
อีหยังก็ฮึอันอีหยังก็สามดอกบ่สี่ดอก
สีดอคุณเงินครับ
สี่ดอกคุณเงินเนาะ
นี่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 
ครับผมบ้านสามขุน
อืม
แม่เดินไปถ่ายเลยนี่ป้ายนี่สีดอคุณเงินช่อง
อืม
YouTube สีดอคุณเงิน
สีดอกคุณเงิน
ครับ
เดี๋ยวพอแม่ลงเดี๋ยวแม่ก็เข้าไปติดตามให้
ครับผมขอบคุณครับ
สีดอกคุณเงิน
สีดอ สีดอ
สี สีดอกขุนเงิน
ไม่ใช่
ถูกไหม
สีดอครับดอเด็กดอเด็กอ
ไม่ใช่สีดอกนะ
สีดอ
อ่าง
สีดอ
ครับผม ตามภาษาราชการนะครับ
โอ้
ช้างมันจะมีสามสามอ่าช้างไทยเราจะมีสามประเภท
อ๋อ
อ่า ประเภทที่หนึ่งก็คือช้างพลายนะครับ ช้างพลายนี่จะมีงาเหมือนช้างน้องตัวเล็ก น้องขุนทองนี่นะครับ
อืม อืมจ้ะ
ประเภทที่สองเป็นช้างพลายที่เรียกกันว่าสีดอนี่คือเขาจะไม่มีงานะครับ
สีโด
อย่างนี้เขาจะเรียกว่าขนาย ถ้ามีงาก็จะออกมาใหญ่ยาวนะครับ
อ๋อ
ผม
แต่อันนั้นไม่มีงาเลยนั่นไหนงาเขา
ครับ ครับเป็นช้างเพศผู้แต่ไม่มีงาคือช้างตัวผู้เนี่ยจะมีสองประเภทอยู่ประเทศไทยเรา
เออ นั่นกี่ปีแล้วนะ
ตอนนี้สิบสองปีครับ
สิบสองปีสูงแท้เนาะ
ครับผม
โอ้ทำไมหางเขาไม่มีขนน่ะ
มีครับแต่มันน้อยครับผม คือเขาก็ปัดปัดไปเรื่อยตีต้นไม้อะ
ปัดไปปัดมามันก็หล่นเนาะ
ใช่มันหล่นมันหลุดไปครับผม
ซีโดคุณเงินเนาะ
สงสัยฝนจะตกนะคุณแม่มืดมาอีกแล้วครับ
มันยังไม่ตกหรอกตกก็ อันนี้ภูเหล็กไฟนั่นเนี่ย
อะไรนะครับ
นี่ภูเหล็กไฟ
ภูเหล็กไฟ
อ่าที่
อ๋อที่ล้อมรอบนั่นใช่ไหมครับ
ใช่ อันนั้นภูไฟแอก
อ๋อเคยมีช้างป่าผ่านน้ำไหมมั้งครับแม่
โอ้ยสมัยก่อนมันก็มีอยู่ดอก ตอนที่ยังไม่มีทางอ่ะ
ครับ
อืม
อ๋อ
แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วบ่รู้ว่าเขาไปใส่
ครับ
อืม
มีสัตว์ป่าหลายป่ะแม่
มีอยู่
เพิ่นเพิ่นสงวนป่ะครับ
อืม ก็สงวนค่ะ
อ๋อ
นี่ตัวน้อยตัวเล็กเฮ้ย กินหญ้า
ภูภูภูเหล็กไฟ
ผู้เลือกไฟโด่งดังสมัยนานา
อืมในหมู่บ้านนี้ผมผ่านมาผมเห็นป้ายอุทยานนะมีแหล่งท่องเที่ยวด้วยไหมแม่
อืม
อุทยานอะไรครับ
โอ้ผู้พยนต์
ภูผายนอ๋อ
ที่คอยบอกว่าขึ้นไปทางเตางอยนะ
ครับเนี่ยเนี่ยผมเห็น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 ป้ายตรงนี้นะแม่
นาย
อะไรนะ
เอามามามา
เห็นป้ายหน้าบ้านเนี่ยครับเป็นป้ายอุทยานนะ
อืม
โอ้ภูผายน
ก็อันเดียวกันนั่นแหละ
อันเดียวกันเนาะ
อืม
ภูผายน
ก็จบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe
จำไว้ว่ามันภูผายนไม่ใช่ภูผามิถุนายนนะ
อ่า นี่กินเลย
ค่ะก็จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ